รอพ่อกลั่นกันเป็นแถว รอพ่อกันกันเป็นแถวเลยอ้าวมานะครับ เรื่องราวเหรียญจีนผมเก็บไว้ก่อนผมมีความชอบเป็นพิเศษ รอพ่อกัน พ่อกันได้ครับได้ นะครับหลวงพ่อกัน จะหาที่ไหนอะพ่อกันเหรียญเป็นล้านหลายล้าน สภาพนี้ผมก็ถือว่า นะฮะ สภาพนี้ผมก็ถือว่า สวยมากๆนะสำหรับ เหรียญพ่อกันผมถือว่าสมบูรณ์ มากๆแล้วเท่าที่เห็นในตอนนี้ ไม่ขาด นี่ ถ้าขาดขาดไปแล้วครับไม่ขาด อ่าถ้าขาดขาดไปแล้วเห็นไหมไม่ขาดครับ แขวนจนสึกขนาดนี้แขวนเปลือยยังไม่ขาดเลยครับจะขาดได้ยังไง ครับ ใช่สภาพนี้เลี่ยมนะตลับฝั่งเบสใช้ไม่อายใครแล้วครับ สามแสนห้าแพงเลยครับเพราะกันแสดงผมซื้อแพง แต่ เอาพระในบ้านสิบองค์รวมกัน ก็รวมๆล้านแล้ว นะครับ ไปรวมกันแลกเพราะกันไม่รู้เขาจะแลกให้หรือเปล่า คือคุณจะไม่ได้เพราะกันจากผมแน่นอน ถ้าไม่มีราคาค้ำให้ผมที่ผมสบายใจ นะครับ มีใครปิดประคำยังครับ ประคำเรื่องกันผีท่านหลวงพ่ออุตมะอันนี้มีตะกรุดด้วยอันนี้เส้นใหญ่นะ ปกติเจอเส้นเล็กเส้นนี้เส้นจัมโบ้ เนี่ย ผมบอกเลยนะแล้วเส้นนี้มีตะกรุด นี่กำกับไว้ให้ด้วย ถ้าใคร มีปัญหากับผีอ่ะอันนี้เอาอยู่ อ่าถ้าใครมีปัญหากับผีนี่เพราะวาง ขอรับหนึ่งพันอ้าวได้ให้พี่บุญเลิศไป พี่บุญเลิศลูกค้าดีไม่ใช่ประเด็น เพราะวางเหรียญเนี้ยแท้ดูง่ายนะ แต่น่าจะเป็นปีหลังๆ
ของหลวงพ่อแพรหนึ่งพัน
พอแพ้หนึ่งพัน พอแพ้มีใครปิดไปยัง
ไม่รู้
พอแพ้มีคนปิดไปแล้วพี่บุญเลิศไม่ทันแล้ว แสนห้าไม่มีใครเอาผมเอาสองแสนยังเดี้ยงเลยครับ นี่ ก็ไปดูไล่บล็อกกันเอานะ ข้างหลังเนี่ยเป็นกัดกด มีสังขยาก็คือพื้นพื้นพื้นขอบเหรียญเนี่ย นะครับอ่า ปีหนึ่งกว่าอยู่แล้วล่ะครับแต่หนึ่งกว่าสองกว่า ใช่ครับพี่ชายใจพระเพราะการก็แน่นอนครับต้องบอกว่าที่สุดอยู่แล้วอ่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ โอ้ยเหรียญพ่อเกี้ยงหน้าเงินข้างหลังเนื้อนวะด้วย ข้างหลังใส่เม็ดกิ่ง โอ้โห นักมวยเมืองกาญนะนะ ใช้พี่รอดแขนพ่อเกี้ยงเนี่ยไม่เคยมีแตก โจรก็ใช้ตำรวจก็ใช้ท่านเป็นหลานแท้ๆเพราะเปลี่ยนวัดใต้พ่อเกี้ยง วัดเขาใหญ่ ปลุกเสกเหรียญพ่ออุ้ยบ้านหม้อที่ระเบิดทำอะไรไม่ได้ด้วยพ่อเกี้ยงเนี่ย แล้วปลุกเสกเดี่ยวด้วยนะ พ่ออุ้ยเนี่ยเอาไปให้พ่อเกี้ยงปลุกเสกเดี่ยวด้วย ไปหาหลวงพ่ออุทัยอ่ะหลวงพ่ออุทัยอ่ะถ้าจะบอกว่าถ้ามีพ่อเกี้ยงอ่ะนั่นน่ะอาจารย์ฉัน นี่แล้วนี่เนื้อนวะหน้าเงิน นวะด้วยนะไม่ใช่ทองแดงนะนวะหน้ากากเงิน เนี่ยแล้วทำกิ่ง ใส่ไว้หลังเหรียญ ไม่เจอมากี่ปีแล้วเนี่ยมีใครเป็นเด็กเมืองการอยู่มั่งเหรียญเนี้ย เอาสองพันเจ็ด สองพันเจ็ดร้อยบาทกำไรสองร้อยเนื้อนวะหน้ากากเงิน หายาก เนี่ยสองพันเจ็ดร้อยบาท นะนี่เนื้อนวะหน้ากากเงินด้วยนะ หายากผมบอกเลย คุ้มคือเอาว่าเหรียญเนี้ยถ้าใครตายโหงเนี่ยบอกญาติมาเก็บค่าทำศพกับผมเป็นไปไม่ได้ เอาละ โอ้โหพ่อเกี้ยงบางคนไม่รู้ ต้องวางให้คนรู้จักไปหาใช้นะครับ อันนี้ปิดตาพ่อวางวัดกำแพงแสน แบบลงชาแรก ผมเลี่ยมเก็บไว้องค์หนึ่ง เนี่ยที่แบบลงชาแรกครับ นะอ้าวนี่ ปิดตา คุณต้องไปหาเซิร์ชประวัติพ่อวางดูอะสมัยก่อนเหรียญในอำเภอกำแพงแสนเหรียญแพงสุดเหรียญพ่อวางนะครับ รุ่นแรกที่มีไข่ปลาล้อมนั่งเต็มองค์ เจ้าคณะอำเภอกำแพงแสน เป็นมาร์เกจินะครับ ปิด สองพันห้าร้อย คือ พ่อเกี้ยง อ่ะพี่อาคมเท่าทุนให้ไปเนี่ยแล้วเนื้อนวะหน้าเงินเนี่ย นะครับสร้างน้อย แล้วเรื่องเหนียวเนี่ยเหนียวจริงพ่อเกี้ยงนักมวยเมืองกาญนะพี่รอดแขนเนี่ยคือแหวนพ่อเกี้ยงนะนะไม่มีแตกครับผมบอกเลย นะ ครับพี่วุฒิอ้าวนี่ ผมให้แบบที่สุดแล้วปิดตาพิมพ์เขาตั้งคล้ายปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีไหม เนี่ยแหละครับพ่อวาง นะให้แบบ สุดยอดเลยก็คือว่า นะลงชะแรก ให้สามองค์ ให้สามองค์ นะครับองค์ละ สองพันบาท พระปิดตาหลวงพ่อวางวัดกำแพงแสนเหรียญท่านหายาก นะพระนาคปกเหรียญนาคปกเหรียญสี่ห้าหมื่น นี่ปิดตาเนื้อดิน นะครับขายปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีไหมอันละสองพันมีให้สามองค์ ใช่ใกล้เคียงกับปู่เทียนวัดโบสถ์ปู่เทียนวัดโบสถ์หลายหมื่น นะครับสองพันให้สามองค์ ผมเก็บไว้พอสมควรเพราะอะไรเพราะผมรู้ว่าพ่อวางท่านเป็นใครครับ พ่อวางเก่งมาก ของท่านหายากทุกอย่างครับ นี่ กับใช่เหรียญใบขี้เหล็ก ต้นตำรับเหรียญใบขี้เหล็กประเทศไทยคือหลวงพ่อวางครับ อ๋อได้หนึ่งองค์นะครับที่เหลือเก็บไว้ให้แฟนเพจ ในอนาคตที่รู้จัก ผมเก็บไว้หลายองค์ครับ อ่าแล้วก็ยังเก็บต่อไป นะครับบางอย่างที่เอามันหยิบมาเนี่ยก็คือให้เพื่อนได้รู้จัก หลวงพ่อเกษม เขมโก อ้าว พอกัน นะจะได้แบ่งปันไหมเดี๋ยวรอดูกระแสดูเรตติ้ง ครับหลวงพ่อเกษม แบบไม่เคลือบ ไม่เคลือบไม่เคลือบเอา องค์สวย ไม่เคลือบองค์นี้เอาพันห้าพอครับ เอาพันห้าครับ อ่าพันห้าร้อยบาทพอครับ นี่นะพี่หอมพันห้าร้อยบาทองค์นี้ เนื้อดินขุยปูเหมือนปูจันบ้านยาง ดินเหมือนปูจันบ้านยางอะครับ เห็นไหมฮะเนื้อเดียวกับปิดตาปูจันบ้านยางอะ ครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกอ่ะ ปีไหนเอ่ย โอ้ยปีสามสามก่อนสามหก อ้าวเหรียญหลวงพ่อเกษม เอาไปเป็นคู่เลยไหม นี่หนูมีที่ระลึกวันคล้ายวันเกิดด้วย คนที่เขาทำบุญนะเนาะเขาก็ได้มาคู่กันเนาะ เหรียญดวง มงคล เหรียญดวงมงคลหลวงพ่อเกษม นี่ชื่อของเหรียญพร้อมกับดวงที่ลง เหรียญหลวงพ่อเกษม แบ่งปันให้แฟนเพจผมไม่ต้องกลัวฮะ นี่ เอาไป ง่ายๆ นะครับปีสามสามสวยกิฟ อ่าผมแบ่งให้งี้ดีกว่าเนี่ยทองแดงเนี่ย นะครับ เอาเหรียญละหกร้อยไป เหรียญละหกร้อยบาท หนึ่ง สองอ่ะเหรียญดวงมงคลน่ะ ก็คือดวงดีหลวงพ่อเกษมอ่ะ นะครับเหรียญดวงมงคลเหรียญละหกร้อย อ่าใครเอาพิมพ์ปิดไป อ่าหกร้อยบาทครับ ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหรียญ หลวงพ่อเกษมโด่งดังมากทุกคนรู้ว่าท่านเก่งอะไรยังไงรุ่นนี้คือรุ่นดวงมงคล และปีสามสามก่อนปีสามหก เป็นรุ่นยุคเรียกว่ายุคที่ นะท่านเริ่มมีชื่อเสียง อ่าหกร้อยบาทครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเหรียญ อย่างเงี้ย นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ระบุเรื่องดวงอย่างนั้นดวงเนี้ยใครมีนะจะโชคดี อ่าค้ำดวงจะโชคดี นะครับแขวนเหรียญนี้แล้วจะโชคได้โชคลาภโชคดีดวงมงคล นะครับ ซึ่งศาสตร์การลงเหรียญดวงไหมพระสดวัดปากน้ำก็ลง ผมปลื้ม นะครับแล้วก็ชื่นชอบในศาสตร์พิธี อ่าผมปลื้มและชื่นชอบในศาสตร์พิธีเหรียญนี้นะครับอ่ะแฟนเพจเดี๋ยวคัดเหรียญสวยให้แฟนเพจ ที่น่ารักของผมไป สองเหรียญสามเหรียญอ่ะโอเค ที่เหลือผมก็จะเก็บไว้ นะฉะนั้นน่ะหลักร้อยเนี่ยคุณเอาไปแขวนเหรียญหนึ่งคุณถูกหวย เอาไปแขวนเหรียญหนึ่งรถชนไม่ตายเอาไปแขวนเหรียญหนึ่งนะจากดวงแย่ๆกลับมาดีขึ้น ผมว่าเกินคุ้มนะผมชอบในพิธีกรรม เมื่อผมรู้ในศาสตร์ของพระเวท นะครับ ผมก็ชอบในพระเวท อ่ะกี่เหรียญเดี๋ยวนะครับ แอดมินผมจัดให้ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อทองเหลือง ก็จะมีน้อย อ่า ทองเหลืองมีสามเหรียญ ใส่ไข่ปลาก่อน ทองเหลืองสามเหรียญเหรียญละแปดร้อยครับ เหรียญละแปดร้อยบาท คำว่าเหรียญดวงเนี่ย นะ พระเกจิท่านต้องคำนวณเลิกยามแล้วใส่เป็นดวงลงไป มันเป็นพระเวทที่พิเศษกว่าแค่หัวใจคาถา อ่ามันเป็นพระเวทที่พิเศษกว่าหัวใจคาถา นะครับหมดแล้ว เป็นพี่ต้องพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยด้วยแปดร้อยนะด้วยราคานะพี่ไม่มีเหมือนไม่มีเหมือนเขา โหเสียดายพี่สุดที่พี่โตโยต้านะ มีสามเหรียญ อ้าว พี่ไพฑูรย์ได้มีสี่เหรียญ หมด ส่วนนี้เหรียญที่ระลึกทำบุญคล้ายวันเกิดหลวงพ่อ ปีสามสอง นี่เหรียญทำบุญวันเกิด คุณจะสร้างที่ระลึกงานวันเกิดของท่านน่ะท่านต้อง พิถีพิถันไหมใช่ถ้าเป็นเรื่องเหรียญดวงอ่ะนี่ที่ระลึกทำบุญวันเกิดหลวงพ่อ นะนะในวาระสำคัญ นะครับเอาไปเหรียญละไม่ต้องแพง เอาไปเหรียญละห้าร้อย มีให้สองเหรียญหลวงพ่อเกษมก็มา พ่อกัน แหมผมนี่ผมก็อยากให้ไลฟ์ผมต้องจารึกนะพ่อกัน อ่ะนะเหรียญละห้าร้อยเหรียญทำบุญวันเกิดหลวงพ่อเกษม ปีสามสอง นะก็ยุคเขาเรียกว่ายุคที่เริ่มท่านเริ่มมีชื่อเสียงเหมือนปู่หลิวอะนะครับอ่าเต่ารุ่นแรกหนึ่งหกมาปีชื่อเสียงก็ปีสามสิบกว่า อ่ะ นะครับ ไม่เป็นไร เพื่อนๆรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างก็ตามศาสตร์กันไป ตะกรุดพ่อทองวัดหมอสอ นี่แหละครับ นี่ตะกรุดที่ลูกศิษย์พ่อแก้วพวงมาลัย ตะกรุดใบลานลงอักขระยันต์ ปูแหวนปูแหวนก็นะครับ อ่ะพี่จีรพงศ์ปิด ห้าร้อยพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยห้าร้อยให้น้องหน่อยครับนะฮะ นะเหรียญไทยระลึกทำบุญวันเกิดท่านเนี่ยท่านก็ต้อง นะครับตั้งใจเสก อ้าวเหรียญนี้ ตะกรุดพ่อทองวัดหมอสอ บางคน ก็ไม่รู้อ่ะไปรายการสุดท้ายอยากได้อะไรกัน รายการสุดท้ายอยากได้อะไรกัน อืม ตะกรุดพ่อทอง เอาสามพันห้าอันนี้ดอกใหญ่ด้วย อ๋อพ่อทองกับพ่อเต๋เขาเอาตะกรุดไปลองยิงไม่ออกทั้งคู่ครับ วัดหมอสอเนี่ยผีดุ กุฏิหลวงพ่อเนี่ยไม้ที่ทำยังเป็นไม้โลงศพทั้งหมดเลยครับ สามพันห้าร้อยบาทตะกรุดหลวงพ่อทองวัดหมอสอไม่ ไม่ค่อยเจอหรอกครับที่ดอกใหญ่ด้วย นะครับดอกใหญ่ เอาว่าลองกับพ่อเต๋แล้วเนี่ย เสมอกัน ยิงไม่ออกทั้งคู่ นะครับ ส่วนมากเจอแต่ดอกเล็ก พอไปขายเป็นพ่อแก้วพวงมาลัยหมด ใครก็อยากได้เพราะกันมันอยู่ที่ตัวเล็ก